อัปเดตสถานการณ์ชายแดนครับ ล่าสุดกองทัพบกไทยออกโรงโต้ทันควันหลังกัมพูชาแถลงว่าไทยเปิดฉากยิงก่อน โดยยืนยันชัดเจนว่าไม่เป็นความจริง พร้อมงัดหลักฐานสู้ว่าฝ่ายกัมพูชาต่างหากที่เป็นผู้เริ่ม จนทหารไทยได้รับบาดเจ็บสองนายครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นวันนี้ เจ็ด ธันวาคมเริ่มจากฝั่งกัมพูชาโดยโฆษกกระทรวงกลาโหม แถลงว่าช่วงบ่ายสองโมงเศษกองกำลังไทยระดมยิงปืนใหญ่และปืนกลใส่พื้นที่เขา โดยที่ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ตอบโต้แต่ล่าสุดพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ยืนยันข้อเท็จจริงอีกด้านครับว่าเหตุเกิดขณะที่ทหารไทยกำลังปรับปรุงเส้นทางในเขตของไทยบริเวณภูผาเหล็กอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษปรากฏว่าทหารกัมพูชาได้ลุกล้ำเข้ามาและเป็นฝ่ายยิงใส่ชุดรักษาความปลอดภัยของไทยก่อนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยิงตอบโต้ตามกฎการใช้กำลังจนเกิดการปะทะกันเหตุการณ์นี้ส่งผลให้กำลังพลของเราบาดเจ็บสองนายครับก็คือสิบเอกอนุชาติถูกยิงที่ขาและพลทหารพรชัยกระสุนถูกเสื้อเกราะบริเวณหน้าอกกองทัพบกทิ้งท้ายว่าการที่กัมพูชาอ้างว่าไม่ได้ยิงตอบโต้เป็นการกล่าวอ้างลอยๆไร้หลักฐานซึ่งก็มักจะทำแบบนี้ทุกครั้งที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนในขณะที่ฝ่ายไทยมีหลักฐานยืนยันชัดเจนทั้งเวลาสถานที่และร่องรอยการปะทะครับ